บทที่119กลยุทธ์ที่ดีที่สุด จักรพรรดิผู้ล่วงลับซึ่งเมามาย ได้ถ่ายทอดคำพูดที่เข้าใจยากมากมายในเวลานั้น ชูโหยไม่เข้าใจ และมองเพียงว่าเป็นคำพูดของคนเมา หลังจากหยุดไปครู่หนึ่งชูโหยก็สงบลงแล้วพูดต่อ จนกระทั่งท่านปู่สิ้นพระชน พ่อของเขาพบว่ามีเอกสารของท่านปู่หายไปหลายฉบับ เขาไม่ต้องการพูดอะไร ดังนั้นเขาจึงเงียบไป แต่ฉันส่งคนไปค้นหาที่ห้องหยางซินแต่ก็ยังหาไม่พบ ดังนั้นฉันจึงคิดว่าท่านปู่ได้ทำลายต้นฉบับบางส่วนก่อนที่เขาจะเสียชีวิต หากต้นฉบับเหล่านั้นไม่ถูกทำลายแต่ถูกค้นพบโดยพี่ชายฉัน ชูโยลืมตากว้างแล้วหันกลับไปเดินลอดใต้แท่นล่าสัตว์ เขารอไม่ไหวแล้ว ฝ่าบาทโปรดใจเย็นๆก่อน หยวนเจ้อจับข้อมือของชูโยและชักชวนให้เขาสบตา ชูโยเลิกคิ้วเอียงแล้วมองตาเขา หยวนเจ้อยืดรอยพับบนแขนเสื้อของเขาให้ตรง ชี้ไปที่โรงเก็บของที่หรูหราที่สุดด้านล่างอย่างสงบและพูดเบาๆต้องมีคนที่กังวลมากกว่าคุณแน่ คนที่เขาพูดถึงไม่ใช่ชูอี้ แต่เป็นไปหลี่หยินที่กำลังดื่มอยู่ข้างๆและน้ำเสียงของเขาก็มีความหมาย ชูโยรีตาลงครึ่งหนึ่งแล้วมองไปหลี่หยินอย่างครุ่นคิด พลังของปืนฟลินล็อกใหม่จะกระตุ้นความระแวดระวังของไปหลี่หยินอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ชาวเย่มีความทะเยอทะยานมาก พวกเขาจะนั่งดูฉากอาวุธวิเศษเฉยๆเช่นนี้ได้อย่างไร ไปหลี่หยินจะต้องดำเนินการบางอย่างไม่ช้าก็เร็ว ดังนั้นฝ่าบาทไม่จำเป็นต้องกังวล หยวนเจ้อตบไหล่ชูโหยด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าที่อ่อนโยนของเขา และมีแสงเย็นเยียบฉายในดวงตาของเขา องค์ชายใหญ่ประทับอยู่ที่อาณาจักรเย่มา8 ปี นี่คือจุดแข็งของเขาและเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของเขาด้วย เมื่อใดก็ตามที่เจ้าชายใหญ่ทำผิดพลาดเล็กน้อย ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ถือเป็นอาชญากรรมร้ายแรง ชูอี้รับใช้ประเทศโดยไปเป็นตัวประกันเป็นเวลา8 ปีในอาณาจักรเย่ ดังนั้นทั้งขุนนางและประชาชนจึงจดจำการเสียสละของเขาในช่วง8 ปีนี้ได้ อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นรอยเปื้อนของชีวิต ที่ชูอี้ในฐานะองค์ชายใหญ่ไม่สามารถลบล้างได้ หยวนเจ้อพับแขนเสื้อขึ้นเอามือไพล่หลัง และขยับมือและเท้าแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและความสงบในการวางกลยุทธ์ ชูโยถูกปลุกให้ตื่นขึ้นด้วยคำแนะนำของหยวนเจ้อ และหัวใจของเขาก็ชัดเจนขึ้นทันที เมื่อเขามองไปที่ชูอี้ด้านล่างอีกครั้งมีร่องรอยของการเยาะเย้ยในดวงตาของเขา พี่ฉันอาจจะคำนวณผิดในครั้งนี้ ชูโยพูดจากนั้นใช้นิ้วชี้ถูรูปมังกรทั้ง9บนจี้หยกที่เอวของเขาเบาๆ แล้วยกมุมริมฝีปากขึ้น องค์จักรพรรดิขอให้ชูอี้รับรองไปหลี่หยินในนามของเขา แน่นอนว่าเขามีวาระของตัวเองและต้องการปูทางให้ชูอี้ แต่หากแผนนี้ผิดพลาดก็อาจจะเป็นผลดีต่อตัวเองได้ ชูอี้อยู่ในอาณาจักรเย่มานาน แต่ถ้ามีอะไรผิดพลาดในภารกิจของเขาในครั้งนี้ พวกเขาสามารถฟ้องร้องชูอี้ ที่เสียสละผลประโยชน์ของต้าจิงและประจบประแจงอาณาจักรเย่ได้ ทั้งเจ้าหน้าที่ราชสำนักและประชาชนต่างไม่รู้จักชูอี้ ช่องว่างที่เกิดขึ้นจาก8 ปีที่หายไปในอดีต ไม่สามารถเชื่อมกันได้ง่ายๆเมื่อเห็นว่าเจ้าชายคังสงบลงแล้ว หยวนเจ้อก็รู้สึกโล่งใจมาก เขาลูบแขนเสื้อและยิ้ม และพูดอย่างจริงจัง สถานการณ์ปัจจุบันนี้ดีสำหรับคุณเจ้าชาย เหตุผลที่เจ้าชายใหญ่มีความโดดเด่นมากในปัจจุบัน ก็เพราะเขาต้องการตั้งหลักโดยเร็วที่สุด ในความเห็นของหยวนเจ้อ องค์ชายใหญ่ยังเด็กเกินไปและมีความกระตือรือร้น และเขาก็ใจร้อนเกินไป อาวุธเช่นปืนฟลินต์ล็อกของใหม่ ควรถูกซ่อนไว้และผลิตจำนวนมากอย่างลับๆโดยเร็วที่สุด เพื่อให้พวกมันกลายเป็นอาวุธที่มีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ นี่คือนโยบายที่ดีที่สุด แต่เห็นได้ชัดว่าองค์ชายใหญ่ไม่อดทนและต้องการตั้งตัวในราชสำนักโดยเร็วที่สุด ดังนั้นเขาจึงกระทำการโง่ๆและยังแสดงปืนฟลินต์ล็อกชนิดใหม่นี้ด้วย มันยิ่งใหญ่จริงๆผลที่ได้คือมันกระตุ้นความระแวดระวังและความโลภของชาวเย่เท่านั้น โง่เขลาและสายตาไม่กว้างไกลอนิจจา8 ปีมานี้ องค์ชายใหญ่ไร้ความสามารถโดยชาวเย่จริงๆหยวนเจ้อถอนหายใจอย่างเงียบๆในใจ ตามคำพูดที่ไม่เร่งรีบของหยวนเจ้อ ชูโยก็สงบลงอย่างสมบูรณ์ หายใจออกยาวอย่างโล่งอกพยักหน้าแล้วพูดว่า ลูกพี่ลูกน้องของฉันพูดถูก ขอบคุณลูกพี่ลูกน้องของฉันที่คอยให้คำแนะนำฉัน ชูโยประสานมือไปทางหยวนเจ้อ หยวนเจ้อยิ้มจางๆและยอมรับคำชมจากชูโย เขาไม่หยิ่งผยองใจร้อนไม่ถ่อมตัวหรือเอาแต่ใจ เขามีท่าทางสง่าและห่างเหิน สายลมจากภูเขายังคงส่งเสียงอยู่ข้างๆและมันหนาวจนฟันกระทบกัน ในบางครั้งใบไม้ที่เหลือบางส่วนก็ถูกลมจากภูเขาปลิวไป และหมุนวนแบบสุ่มบนแท่นล่าสัตว์ หยวนเจ้อปัดใบไม้ที่ร่วงหล่นบนไหล่ของเขาเบาๆและเตือนเขาว่า ฟาบาทบันทึกของไทจูนั้นเป็นรอง เขายังกังวลว่าชูโหยจะสับสนกับผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นทันที และลืมเป้าหมายระยะยาวของพวกเขา บันทึกของไทจูมีความสำคัญ และถือเป็นพรที่ได้รับมา สำหรับพวกเขาสิ่งสำคัญยิ่งกว่าคือราชบัลลังก์ ลูกพี่ลูกน้องฉันเข้าใจแล้ว ชูโยแขวนดาบไว้ที่เอวและยืนหันหน้าไปทางสายลม จากป่าอีกด้านหนึ่งมีเสียงกีบม้าดังอย่างรวดเร็ว และมีผู้คนอย่างน้อย8หรือ9คนควบม้ามาทางนี้ จากตำแหน่งของแท่นล่าสัตว์นั้น สามารถมองเห็นได้ชัดเจนในทันที เป็นคนที่เข้าไปในป่าเพื่อล่าสัตว์กลับมาแล้ว ดวงอาทิตย์ต่ำคล้อยไปมากแล้วทำให้ภูเขาและป่าไม้เต็มไปด้วยแสงสีทอง และท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยแสงพระอาทิตย์ยามเย็น นายน้อยที่ไปล่าสัตว์กลับมาจากพื้นที่ล่าสัตว์ทีละคน และรวมตัวกันในพื้นที่เปิดโล่งนี้อีกครั้ง การกลับมาของพวกเขาทำให้สภาพแวดล้อมมีชีวิตชีวามากขึ้น คนอื่นๆมารวมตัวกันเพื่อดูผลงานของพวกเขา มีเหยื่อมากขึ้นกองอยู่บนพื้น และทหารองครักษ์ของหลวนอี้หลายคนก็เริ่มนับและบันทึกมัน ในที่สุดผู้ชนะของวันนี้คือนายน้อยอยู่วูจากคฤหาสน์ของแม่ทัพเจี้ยนเว่ย ซึ่งดึงดูดสายตาที่อิจฉานับไม่ถ้วนและเสียงปรบมืออันอบอุ่นและดังสนั่น ภายใต้การจ้องมองของเหล่านายน้อย ชูอี้มอบนาฬิกาพกให้เขาก่อนแล้วจึงให้กำลังใจเขา หลังจากนั้นทันทีไปหลี่หยินสั่งให้ชายชาวเย่ยื่นดาบเปอร์เซียให้นายน้อยอยู่หวู และพูดคำสุภาพสองสามคำว่า ขอมอบดาบให้กับผู้ชนะ ขอบคุณองค์ชายสามไปหลี่ที่มอบดาบให้ฉัน นายน้อยอยู่วูหยิบดาบด้วยมือทั้งสองข้างแล้วประสานมือขอบคุณไปหลี่หยิน มีมารยาทมีความเหมาะสมไม่สูญเสียความสง่างามของฉากอันยิ่งใหญ่ และไม่มีการแสดงออกถึงการยกย่องชมเชย เดิมที่ดาบจากเปอร์เซียนี้ถือเป็นของหายาก ใบมีดคมกริบและมีอัญมณีล้ำค่ามากมายฝังอยู่ในฝัก อย่างไรก็ตามเมื่อเปรียบเทียบกับนาฬิกาพกที่ชูอี้มอบให้กลับถือว่าด้อยกว่า ถึงแม้ดาบจะหายากแต่จะหาจริงๆก็พอได้แต่ต้องเสียเงินพอควร คุณชายอยู่หูเล่นดาบสั้นอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นจึงเก็บดาบไว้ที่เอวของเขาแล้วก้าวออกไป มือขวาของเขาถือนาฬิกาพกสีเงินลงยาไม่ยอมปล่อย ดวงตาของเขาเป็นประกาย นาฬิกาพกเรือนนี้แตกต่างออกไป ทั่วทั้งต้าจริงมีคนครอบครองไม่มาก แม้แต่พ่อของเขาก็ไม่มีด้วยซ้ำ ทันทีที่อยู่หูเดินออกจากโรงเก็บของ มีนายน้อยหลายคนที่กำลังรอเขาอยู่ที่ถนนด้านนอก ทันใดนั้นพวกเขาก็รีบวิ่งเข้ามาหาเขาราวกับกระแสน้ำและล้อมรอบเขาไว้ หยูหูแสดงนาฬิกาพกของคุณให้ฉันดูเร็วๆ แสดงให้ฉันดูก่อนพี่หยูหู ฉันได้สุราอายุ1 ศตวรรษมาคุณเป็นคนแรกที่ฉันนึกถึง ฉันก่อนฉันเป็นลูกพี่ลูกน้องของเขานะ นายน้อยต่างบีบคั้นพูดไม่หยุด และพยายามชักแม่น้ำทั้งห้า เมื่อมองดูคนหนุ่มสาวที่มีเสียงดังเหล่านี้ รอยยิ้มบนริมฝีปากของไปหลี่หยินก็แข็งค้างอยู่ครู่หนึ่ง ทันทีที่เขากลับมาเป็นปกติแสดงรอยยิ้มที่น่าสนใจ และพูดกับชูอี้ด้วยอารมณ์ นายน้อยอี้ ฉันได้ยินมาว่าจักรพรรดิเป็นเทพเจ้าที่สืบเชื้อสายมาจากสวรรค์ และได้สร้างสิ่งดีๆมากมาย ที่หาได้ยากสำหรับฉันมันทรงคุณค่ามาก ฉันสงสัยว่าฉันจะโชคดีพอที่จะเห็นในประเทศของฉันเพียงเล็กน้อยหรือไม่ทันทีที่เขาพูดจบ ชายเย่คนหนึ่งในวัย20ก็เดินเข้าไปในโรงเก็บของอย่างรวดเร็ว ก้มลงและกระซิบกับไปลีหยิน ชายชาวเย่ที่อยู่ข้างๆเขาเงยหน้าและได้ยินคำว่าเซี่ยโหชิงอย่างคลุมเครือ เซี่ยโหชิง ชาวเย่วัยกลางคนดูหวาดกลัวและอดไม่ได้ที่จะมองไปหยิน ไปลีหยินเม้มริมฝีปากบางของเขาแน่น ใบหน้าของเขาค่อยๆเริ่มจริงจัง แม้ว่าเขาจะพ่ายแพ้ให้กับชูอี้ในที่สาธารณะมาก่อนเมื่อล่าเสือ แต่เขาไม่เคยสูญเสียความสงบในใจเช่นนี้มาก่อน นายน้อยยังคงเล่นและผลักดันกัน ลู่ซือยิ้มและพูดคุยกับชูอี้ ฝ่าบาท เราจะล่าสัตว์ในฤดูใบไม้ผลิอีกครั้งในปีหน้าหรือไม่ ฉันจะต้องเป็นผู้ชนะในครั้งต่อไป ดูเหมือนลู่ซือจะชวนชูอี้ด้วยความปรารถนาดี และเกือบจะถามว่าองค์ชายใหญ่จะนำนาฬิกาพกออกมาเป็นรางวัลในครั้งต่อไปได้หรือไม่ เมื่อได้ยินสิ่งนี้นายน้อยคนอื่นๆก็แสดงท่าทีคาดหวังในดวงตาของพวกเขาเช่นกัน ชูอี้ไม่ตอบสนองหรือคัดค้านและพูดอย่างมีความหมาย จักรพรรดิไทจู่ตรัสว่าโอกาสนั้นสงวนไว้สำหรับผู้ที่เตรียมพร้อม เขายิ้มเล็กน้อยสุภาพและสง่างามโดยไม่แม้แต่จะมองไปลีหยิน ไปลีหยินกำหมัดแน่นและสงบอารมณ์ลงอย่างรวดเร็ว เขามองดูชูอี้ด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าและพูดอย่างใจเย็น นายน้อยอี้ วันนี้เย็นมากแล้ว ใช่แล้วชูอี้ก็มองไปที่ไปลีหยินและทำตามคำพูดของเขาและพูดว่า เย็นมากแล้วเราควรกลับปักกิ่งกัน จากนั้นชูอี้ก็เรียกรถม้าของเขาและทุกคนก็ยืนขึ้นเพื่อส่งเขาออกไป ทันทีที่พวกเขาจากไป ลูกหลานของตระกูลชนชั้นสูงก็ไม่อยู่อีกต่อไป และแทบรอไม่ไหวที่จะขึ้นรถม้า และขบวนคาราวานขนาดใหญ่ก็ออกเดินทางไปตามถนน เว่ยเจียวเหนียงและลู่ฉิน ไม่ต้องการไปทางเดียวกับเด็กสาวจากตระกูลขุนนางกลุ่มนั้น ดังนั้นพวกเธอจึงขอให้กู้เหยียนเฟยอยู่ต่อและเล่นลูกขนไก่สักพัก เมื่อถึงเวลาพลบค่ำและท้องฟ้าก็มืดมากจนดูเหมือนกลางคืนมาถึงเร็ว เว่ยเจียวเหนียงกลัวว่าหิมะจะตกจึงเรียกสาวๆให้ออกเดินทางอย่างรวดเร็ว พวกเธอกังวลว่าจะโดนหิมะจึงควบม้าอย่างเร็วไปตลอดทาง ถึงกระนั้นพวกเธอก็ยังหลบไม่พ้นมาได้ครึ่งทางหิมะก็เริ่มตกแล้ว เกล็ดหิมะคล้ายขนห่านก็ลอยลงมาหนาแน่นปกคลุมท้องฟ้าและพื้นโลก และท้องฟ้าก็กลายเป็นสีขาวเงิน มีลมแรงและหิมะก็ตกหนักด้วย พวกเธอเดินทางไปเพียงไม่กี่ไมล์เมื่อมีชั้นหิมะบางๆสะสมอยู่บนถนน ที่แย่กว่านั้นคือหิมะยังคงตกหนักมากขึ้น กู้เหยียนเฟยแตะคอของหงหยูอย่างผ่อนคลาย และหงหยูก็ยกคอของเขาขึ้นอย่างมั่นใจและร้องขึ้นราวกับจะบอกว่าไม่ต้องกังวล ดีมาก กู้เหยียนเฟยสัมผัสมันเบาๆอีกครั้ง เธอขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วมองไปรอบๆหิมะตกหนักเกินไป มันมืดเกินไปลมและหิมะตกหนักจนมองแทบไม่เห็นอะไร พวกเธอเดินทางด้วยม้าท่ากีบม้าลื่นไถลไปบนหิมะโดยไม่ได้ตั้งใจ ผลที่ตามมาจะเป็นการสูญเสีย พวกเขาไม่สามารถเดินทางต่อไปโดยไม่เห็นอะไรเลยได้อีกต่อไป บทที่120เพื่อนเก่า กู้เหยียนเฟยขมวดคิ้วและเธอจำได้ว่าที่ฉางฟางมีหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆ เธอจึงแนะนำว่า ทุกคน ฉันคิดว่าหิมะคงจะตกอีกอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมง มีหมู่บ้านหนึ่งห่างไป2 ไมล์ ไปที่นั่นกันเถอะหลบหิมะกันก่อน เมื่อได้ยินเช่นนี้สาวๆก็อดไม่ได้ที่จะตอบตกลงทีละคน แม้ว่าพวกเธอทั้งหมดจะสวมเสื้อคลุมและหมวกคลุมเพื่อปกป้องตัวเองจากหิมะ แต่ลมและหิมะก็แรงมากในตอนนี้ ใบหน้าร่างกายและมือของทุกคนเต็มไปด้วยเกล็ดหิมะ ทุกคนเปลี่ยนเส้นทางทันทีและเดินไปทางซ้าย กีบม้าทิ้งรอยไว้ชัดเจนบนหิมะนุ่มๆ ทันใดนั้นกู้เหยียนเฟยซึ่งเป็นผู้นำทางก็หยุดม้าโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า มองดูริมถนนแล้วยกมือขึ้นเพื่อทำท่าทางหยุด ดังนั้นเว่ยเจียวเหนียง ลู่ฉินและคนอื่นๆจึงหยุดตาม ริมถนนข้างหน้าไม่กี่ฟุต มีร่างหนึ่งนอนอยู่ข้างถนน ตัวบวมเล็กน้อยปกคลุมไปด้วยหิมะ นอนนิ่งไม่เคลื่อนไหว มีคนอยู่ตรงนั้น ลู่ฉินเป็นคนแรกที่ชี้ไปที่นั่นและตะโกน สาวๆอยู่ในความโกลาหลและรีบขี่ม้าไปข้างหน้าเพื่อล้อมคนที่อยู่บนพื้น สาวใช้ที่ตามมาก็ลงจากรถม้าเพื่อตรวจสอบ สองคนทำงานร่วมกันเพื่อพลิกคนที่นอนอยู่บนพื้น และปัดหิมะเบาๆจากใบหน้าร่างกายและศีรษะของเธอ นั่นคือหญิงชราอายุ50 เศษ สวมชุดผ้าฝ้ายลายสนิมสีเข้ม ใบหน้าซีเซียวเป็นสีฟ้าเล็กน้อยจากความหนาวเย็น เต็มไปด้วยรอยย่นและดวงตาของเธอปิดสนิท มีเลือดแห้งอยู่ระหว่างผม เธอยังไม่เสียชีวิต สาวใช้รายงานด้วยความประหลาดใจและไม่มั่นใจ ใบหน้าของเธอซีดและฝ่ามือข้างหนึ่งของเธอเปื้อนเลือดของหญิงชรา เธอเป็นลมและยังมีบาดแผลบนศีรษะ กู้เหยียนเฟยลงจากหลังม้าและตรวจสอบบาดแผลบนศีรษะของหญิงชราอย่างระมัดระวัง มีความรู้สึกเหนียวเหนอะหนะของเลือดในผม ด้านหลังศีรษะของหญิงชราบวมเล็กน้อย และมีบาดแผลขนาดปานกลางมีเลือดไหลออกมา สาวๆคนอื่นๆต่างพูดคุยกัน ทำไมหญิงชราคนนี้ถึงมาอยู่ที่นี่เพียงลำพัง เธอเจอโจรบนถนนหรือเปล่า ไม่อย่างแน่นอน ดูสิปิ่นเงินบนหัวของเธอยังคงอยู่ ถ้าเป็นโจรพวกเขาคงปล้นเธอไปจนหมด นั่นก็จริง มีคนไม่กี่คนพูดคุยกันอย่างมีชีวิตชีวา เว่ยเจียวเหนียงและลู่ฉินมองหน้ากันอย่างเงียบๆ ดวงตาของพวกเธอเต็มไปด้วยความครุ่นคิด เสื้อผ้าของหญิงชราคนนี้ไม่เก่าดูสะอาดไม่มีรอยใดๆ เธอดูไม่เหมือนคนยากจน แต่เธอไม่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยอย่างแน่นอน ดูปิ่นเงินบนมวยผมของเธอแหวนเงินบนนิ้วของเธอ และผ้าเช็ดหน้าสะอาดเรียบร้อย ลักษณะนี้ไม่เหมือนหญิงชราจากครอบครัวเล็กๆ แต่เหมือนมาจากครอบครัวที่มากกว่าเป็นคนรับใช้ พวกเขาทั้งสองสบตากันลู่ฉินโน้มตัวไปมองดูบาดแผลของหญิงชราแล้วยืนยันว่า มันค่อนข้างร้ายแรง ถ้าปล่อยไว้จะต้องเสียชีวิตอย่างแน่นอน ตอนนี้อากาศหนาวและหิมะตก หากปล่อยทิ้งไว้เป็นไปได้ว่าถ้าหญิงชราคนนี้นอนอยู่ที่นี่ทั้งคืนแล้วเธอจะเสียชีวิต พาเธอไปที่จ้วงซีก่อน กู้เหยียนเฟยยืนขึ้นและเช็ดเลือดบนมือของเธอด้วยผ้าเช็ดหน้า งั้นให้เธอขี่ม้าไปกับฉัน เว่ยเจียวเหนียงแทบรอไม่ไหวที่จะช่วยเหลือ และตบหน้าอกของเธออย่างมั่นใจแล้วพูดว่า ทักษะการขี่ม้าของฉันดี ดังนั้นจึงไม่มีปัญหาที่จะพาคนมาเพิ่มอีกคน เมื่อเห็นสายตาของเว่ยเจียวเหนียง กู้เหยียนเฟยก็ยิ้มและสั่งให้ฮวนปี้ยกบุคคลนั้นขึ้นบนหลังม้าฮวนปี้มีประสิทธิภาพในการทำสิ่งต่างๆอยู่เสมอ และเธอก็ยกหญิงชราขึ้นจากพื้นนำไปวางบนม้าของเว่ยเจียวเหนียงได้อย่างง่ายดาย ทุกคนรีบขึ้นหลังม้าอีกครั้งและเดินต่อไปบนถนนที่ต้องเผชิญกับลมหนาวและหิมะตกหนัก ระหว่างทางพวกเขาก็รีบไปถึงที่หมายก่อนที่ฟ้าจะมืดสนิท ตรงนั้นแหละ กู้เหยียนเฟยชี้ไปที่จ้วงซีในระยะไกล ใบหน้าเล็กๆของเธอซ่อนอยู่ในหมวกคลุมที่เต็มไปด้วยความคิดถึง ในชาติที่แล้วเธอเคยไปที่หมู่บ้านจ้วงซีซึ่งตั้งอยู่ชานเมืองปักกิ่ง เดิมทีเธอคิดว่าหลังจากครอบครัวแตกแยกแล้วเธอก็สามารถพาพี่ชายใหญ่มาอยู่ที่นี่ได้ ด้วยเหตุนี้เธอจึงมาจัดการเอง ในเวลานั้นพี่ชายใหญ่ของเธอเดินไม่ได้เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่ขา เธอจึงรื้อธรณีประตูทั้งหมดในหมู่บ้านออก และเพิ่มทางลาดที่บันไดหินเพื่ออำนวยความสะดวกในการขึ้นรถเข็น เธอจัดการศึกษาและฝึกงานหัตถกรรมให้กับพี่ชายใหญ่และตัวเธอเอง พี่ชายใหญ่มีทักษะในการใช้มือมากและสามารถทำรถเข็นได้ด้วย เธอยังได้สร้างบ่อน้ำพุร้อนเธอยังได้ขุดสนามข้างทุ่งนาด้านหลังจ้วงซี และวางแผนที่จะปลูกดอกบัวเพื่อที่เธอจะได้ไม่เพียงแต่เพลิดเพลินกับดอกบัวเท่านั้น แต่ยังกินเมล็ดบัวและขุดรากบัวอีกด้วย หมู่บ้านจ้วงซีแห่งนี้กว้างใหญ่และเปิดกว้างมาก มีทุ่งนาแม่น้ำและภูเขาซึ่งเพียงพอที่จะพึ่งตนเองได้200 ปีต่อมา เมื่อเธออยู่ในสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยแต่ไม่คุ้นเคย ความทรงจำของเธอก็กลับมาหาเธอ เธอวางแผนมาอย่างดีแต่ผลลัพธ์ สวรรค์ไม่สนองความปรารถนาของมนุษย์ เด็กสาวควบม้าที่หน้าหมู่บ้านและม้าก็ส่งเสียงร้อง ฮวนปี้เป็นคนแรกที่ลงจากหลังม้าและเรียกที่หน้าประตู เมื่อคนในจ้วงซีได้ยินว่าผู้มาเยี่ยมเป็นคุณหนูของพวกเขา เขาก็ดีใจมากจึงรีบพาคนมาทักทายประตูหมู่บ้านเปิดกว้าง พื้นที่นี้ห่างไกลและไม่มีใครมาที่นี่ในวันปกติ วันนี้มีผู้เยี่ยมชมจำนวนมากเข้ามาซึ่งทำให้ชาวจ้วงซีตกตะลึง กู้เหยียนเฟยสั่งให้ผู้ดูแลของจ้วงซีส่งผู้คนไปยังคฤหาสน์ต่างๆในเมืองหลวงเพื่อรายงานข่าว เพื่อป้องกันไม่ให้เว่ยเจียวเหนียงและครอบครัวของเธอกังวล ทันใดนั้นเธอก็ขอให้ใครสักคนย้ายหญิงชราไปที่ปีกตะวันออก ลู่ฉินและเด็กสาวคนอื่นๆได้รับเชิญจากคนในหมู่บ้านให้นั่งในห้องโถง และสาวใช้ที่มาด้วยก็ไปช่วยต้มน้ำและเสิร์ฟชาให้พวกเขาด้วย มีเพียงเว่ยเจียวเหนียงเท่านั้นที่ไปที่ห้องด้านในของปีกตะวันออกพร้อมกับกู้เหยียนเฟย หญิงชราที่หมดสติถูกคนรับใช้หลายคนย้ายไปที่โซฟา เมื่อเธอเพิ่งพบหญิงชราบนถนน กู้เหยียนเฟยตรวจสอบอาการบาดเจ็บเพียงสั้นๆเท่านั้น ตอนนี้เธอมีสถานที่ที่จะตรวจได้โดยสะดวกแล้ว เธอตรวจชีพจรของผู้หญิงคนนั้นอย่างระมัดระวัง และขอให้ฮวนปี้ตรวจแขนขาและลำตัวของผู้หญิงคนนั้น ส่วนอื่นๆของร่างกายหญิงชราไม่มีอาการบาดเจ็บ มีเพียงศีรษะด้านหลังเท่านั้นที่ถูกกระแทกด้วยวัตถุแข็งส่งผลให้มีบาดแผลสาหัส ในขณะนี้บาดแผลบนหนังศีรษะไม่มีเลือดออกอีกต่อไป และยังมีสัญญาณว่าได้มีการรักษาเล็กน้อยด้วยซ้ำ ไม่เลว กู้เหยียนเฟยยิ้มและมองไปที่เว่ยเจียวเหนียง เว่ยเจียวเหนียงยกคางของเธออย่างภาคภูมิใจและขยิบตาให้กู้เหยียนเฟย หลังจากที่กู้เหยียนเฟยสอนมนต์ในการขับไล่โรคให้เธอ เว่ยเจียวเหนียงต้องการหาโอกาสลองใช้มันมานานแล้ว แต่เธอก็ไม่สามารถบาดตัวเองแล้วรักษามันได้ นี่คงจะโง่เกินไป ตอนนั้นเมื่อเธอพาหญิงชราไปตามถนนด้วย เธอก็ใช้มนต์แห่งการรักษาออกมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้ว่าจะสำเร็จเพียงครั้งเดียวใน10 ครั้ง แต่ผลที่ได้ก็ค่อนข้างดีและเลือดก็หยุดไหล กู้เหยียนเฟยยิ้มให้กันและทั้งสองก็แลกเปลี่ยนความลับกันเล็กน้อย เธอน่าทึ่งมาก เว่ยเจียวเหนียงมีความสุขมากจนปีกของเธอแทบจะยื่นออกมา ตราบใดที่เลือดหยุดไหลแผลก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ กู้เหยียนเฟยสั่งว่า ฮวนปี้ไปเอาน้ำเย็นมาล้างแผลและไปเอาผ้าสะอาดมา ฮวนปี้ไปที่นั่นและหลังจากนั้นไม่นานเธอก็พาผู้หญิงคนหนึ่งมาด้วย คนหนึ่งถือผ้าหยาบและกรรไกรและอีกคนถือกะละมัง สาวใช้เดินเข้ามาใกล้เตียงพร้อมกับอ่างในมือ พอเห็นคนบนเตียงชัดเจนจู่ๆเธอก็ตัวแข็งและโพล่งออกมาว่า นั่นย่าผาง คุณรู้จักเธอหรือ กู้เหยียนเฟยเลิกคิ้ว ฉันรู้จักดี สาวใช้วางอ่างลงบนโต๊ะข้างเตียงและสายตาของเธอยังคงมองไปที่พี่เลี้ยงผาง หลังจากนั้นไม่นานเธอก็กลับมารู้สึกตัวและพยักหน้าว่า คุณพี่เลี้ยงผางเป็นพี่เลี้ยงของนายหญิงผู้ล่วงลับไปแล้ว จ้วงซีนี้เป็นสินสอดของนางเซี่ย และผู้คนในนั้นล้วนเป็นคนที่นางเซี่ยนำมา โดยธรรมชาติแล้วพวกเขาทุกคนจำพี่เลี้ยงของนางเซี่ยได้ สาวใช้ลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดต่อ คุณย่าผางทำผิดเมื่อไม่กี่ปีก่อนและถูกไล่ออกจากคฤหาสน์ดอโห แต่ตอนเธออยู่ที่นั่น ว่ากันว่านางปฏิบัติต่อคุณหนูสามอย่างเบามือ เมื่อนึกถึงตัวตนของกู้หยุนกวงการแสดงออกของเธอก็ยิ้มเล็กน้อย กู้เหยียนเฟยกระพริบตาและตกตะลึงเล็กน้อย พี่เลี้ยงของแม่ เมื่อพูดอย่างนั้นเธอมีความรู้สึกที่ค่อนข้างคลุมเครือ ในชาติที่แล้วของเธอช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ คนที่อ้างว่ารู้จักแม่ของเธอมาที่คฤหาสน์ดาโหเพื่อแสดงความเคารพ อย่างไรก็ตามเมื่อเธอรู้ มันก็สายเกินไปแล้วและเธอก็ถูกส่งไปนานแล้ว ว่าแต่คนสมัยนั้นเรียกเธอว่าคุณย่าผาง หลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้ยินข่าวคราวจากคุณย่าผางอีกต่อไป เมื่อนับวันผ่านไปดูเหมือนว่าชาติที่แล้วพี่เลี้ยงผางจะมาที่คฤหาสน์ดอโห เมื่อไม่กี่วันก่อน ดวงตาสีเข้มของกู้เหยียนเฟยมืดมนจนมองไม่เห็นก้นบึ้ง เธอจ้องไปที่พี่เลี้ยงผางที่หลับอยู่อย่างตั้งใจ ความรู้สึกในใจเธอซับซ้อนเล็กน้อย หลังจากนั่งเงียบๆครู่หนึ่งเธอก็ขอให้สาวใช้ทำซุปขิงให้ลู่ฉินและคนอื่นๆ สาวใช้โค้งคำนับเล็กน้อยแล้วรีบถอยกลับ ฮวนปี้ทำความสะอาดบริเวณรอบๆแผลด้วยน้ำต้มเย็นตามคำแนะนำของเหยียนเฟย ใช้ยาทาแผลทองและสุดท้ายก็พันด้วยผ้าขาว ฮวนปี้หาคนมาดูแลเธอให้ดีก่อนเธอ กู้เหยียนเฟยนิ่งไปนิดหนึ่ง อีก1 ชั่วโมงเธอจะตื่น หลังจากพูดแบบนี้เธอก็จับแขนของเว่ยเจียวเหนียง และไปที่ห้องโถงที่ลานหน้าบ้าน ในเวลานี้อารมณ์ของกู้เหยียนเฟยกลับมาเป็นปกติ พร้อมรอยยิ้มบนใบหน้าราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น หิมะตกลงมาอย่างหนักข้างนอกและหิมะก็หนาขึ้นเรื่อยๆ ลู่ฉินและสาวๆคนอื่นๆดื่มซุปขิงแล้วดูมีความสุขและยิ้มแย้ม ด้วยที่กำบังลมและหิมะทุกคนจึงรู้สึกสบายใจ ดื่มชาและกินขนมได้กรณีที่เลวร้ายที่สุดคือการค้างคืนในหมู่บ้านแห่งนี้ เมื่อเห็นกู้เหยียนเฟยและเว่ยเจียวเหนียงจับมือกัน สาวๆก็วางแก้วลงและถามด้วยความกังวลสองสามคำ อาการบาดเจ็บของหญิงชราเป็นอย่างไรบ้าง ขอหมอได้ไหม เว่ยเจียวเหนียงดึงแขนเสื้อของกู้เหยียนเฟยและตอบอย่างปกติ เธอสบายดี คราวนี้เราช่วยชีวิตหนึ่งชีวิตเท่ากับสร้างเจดีย์7ชั้น ประโยคถัดไปเปลี่ยนหัวเรื่อง ฉันหิวกินอะไรดี สาวๆรู้สึกโล่งใจเมื่อได้ยินว่าผู้บาดเจ็บสบายดี ลู่ฉินเป็นคนแรกที่พูดว่า เค้กดอกบ๊วยนี้ดีนุ่มและอร่อย และถั่วสนก็หวานมากเช่นกัน สาวๆคุยกันและหัวเราะ และห้องโถงก็มีชีวิตชีวามากจนแม้แต่เสียงลมและหิมะภายนอกห้องโถงก็ถูกลืมเลือนไป ในที่สุดหิมะก็ตกน้อยลงแล้ว รถมาจากคฤหาสน์ต่างๆมาถึงจ้งซีทีละคัน แต่ไม่มีใครมาจากคฤหาสน์ติ้งหยวนโห